ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยนะกับวิดีโอ training ของเพจ PT.Draft Easy Bim นะครับวันนี้ก็จะตอบคำถามนะครับ นักเรียนในคลาส SketchUp and Layout นะครับ ที่ถามว่า เวลาจะใส่ Pattern Fill นะครับทำไม snap ยากจังนะครับ อย่างนี้อย่างเช่นต้องการที่จะ snap ตรงนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยครับมัน snap ไม่ได้นะครับเนี่ย มันไปยากจังเลยนะครับ อยากจะ snap แค่ผนังตรงนี้นะครับเนี่ยทำไมมันมาแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับ ไม่ยากนะครับ ให้เรานะครับมาปรับที่นะครับตรง edit นะครับจะมีคำว่า preference นะครับขออภัยไม่ใช่นะครับ มาที่ไฟล์นะครับ มาที่ document setup นะครับ มาที่คำสั่ง grid นะครับ ให้เราสังเกตเห็นเห็นไหม major grid ตัวนี้มัน spacing 10 มิลนะ 10 มิลก็คือ 1 เซนนะครับ ให้เราปรับเลยนะครับ 1 มิลเลยนะครับ แล้วก็กด close ไป นี้ลอง นะครับ ใส่ pattern fill ใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ง่ายได้แล้วนะครับ ง่ายกว่าเดิม อย่างเงี้ยครับ ไปทีละ 1 มิลแล้วนะครับ นี้จะเอาละเอียดกว่านี้ได้ไหมนะครับ ถ้าผมลองปรับที่ 0 นะครับ จะได้หรือไม่0ไม่ได้นะครับ 0.5 ได้ไหม0.5 ได้อยู่นะครับ 0.5 มิลพอได้นะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็ปรับความละเอียดนะครับ ของ pattern fill นะครับ ได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ hash ได้นะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ ง่ายได้เลยนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ